วัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ยี่ห้อ ZINSANO รุ่น FA ศูนย์เก้าศูนย์สาม ตัวนี้นะครับความแรงอยู่ที่ เก้าสิบ บาร์นะครับ รุ่น Family Class นี่ครับความแรง เก้าสิบ บาร์ ปริมาณน้ำที่ทำได้นะครับอยู่ที่ สามร้อย ลิตรต่อชั่วโมง กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีล้อนะครับ สี่อันนะครับ อย่างละสอง ตัวด้ามปืน ด้ามปืนตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ copper เสียบนะครับ จะเป็นแบบเสียบเร็ว การต่อกลางนะครับ แล้วก็ ปลายปืนนะครับ แบบปรับได้ สายฉีดน้ำนะครับ ด้ามหนึ่งเป็น copper ด้ามหนึ่งเป็นเกลียวหมุนเข้าเครื่องนะครับ ใบคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันสินค้านะครับ แล้วก็เหล็กแยง หัวฉีดนะครับ เวลาหัวฉีดตันนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จะมีมาพร้อมกับหัวปลั๊กอย่างดี อ่ะ เดี๋ยวหมุนตัวเครื่องหน่อย หมุนตัวเครื่องให้ดูหน่อย นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ประกอบล้อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านล่างหน่อย นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสเปคของเครื่อง สเปคเครื่องอยู่ด้านล่าง ฟัง โอเค ตัวนี้นะครับกำลังมอเตอร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แล้วก็ความแรงนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ บาร์ สามร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ การฉีดน้ำ โอเค นี่ครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะตั้งครับ เราก็ใส่ล้อ เราก็ตั้งได้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวใส่ล้อ ถ้านอนนอนนะครับ เราก็จะมีตรงนี้นะครับ ช่องใส่ล้อเล็ก โอเค แล้วก็ ตรงนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของเครื่องนะครับ on off จะอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูทางน้ำเข้านะครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบทางน้ำน้ำออก น้ำออก น้ำออก ไม่ใช่ น้ำออกคือสายยาง ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาตัวนี้อันนึง มันอยู่ข้างนี้ ข้อต่อเกลียวอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหลังครับ
อ่ะ ดันมา อ่ะ หมุนออกมา ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นใส่ ตัวกรองน้ำ ตัวกรองน้ำจะหมุนเข้าตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือทางเข้าน้ำนะครับ ทางเข้าน้ำที่อยู่ด้านหลังของเครื่อง น้ำจะเข้าตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่ข้อต่อเสียบเร็วตรงนี้ได้อ่าข้อต่อเสียบเร็วมา เป็น copper นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ข้าง อืม โอเค เนี่ยครับ เราก็ตัวนี้ก็ใส่สายยางฉีดน้ำ ตัวนี้ดันเข้าออกง่ายนะครับ ก็ดึงดันออกนะ ดันออกมาได้เลย อืม โอเค อ่ะหันหลังเครื่อง ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ใส่สายฉีดน้ำนะครับ จะอยู่ด้านบนนี้ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ